สวัสดีค่ะทุกคนเมื่อเช้านะคะพี่แป้งได้สอนน้องๆนะคะ รับชุดคิตตี้ไปมีใครไปดูแล้วบ้าง และอยากให้น้องๆนะคะ ช่วยกันคอมเมนต์บอกพี่แป้งหน่อยว่าเขาดาวปีนี้น้องๆจะไปเขาดาวกันที่ไหน ไปต่างจังหวัดหรืออยู่ที่บ้านคะลองคอมเมนต์บอกพี่แป้งด้วยนะ และพี่แป้งนะคะจะสอนน้องๆนะคะ รับหน้าตาฟรีทั้งหมด 4 ชิ้นค่ะ ชิ้นแรกจะเป็นตาสีเขียวที่มีดาวตรงแก้มแบบนี้ เขาแจกทั้งหมด 1,500 ชิ้นค่ะ และชิ้นต่อไปนะคะน้องๆบอกเลยว่าเท่ไม่แพ้กันเลยนะคะน้องๆผู้ชายน่าจะชอบนะคะ เป็นหน้าแบบโกรธๆแบบนี้นะคะ แถมมีดาวตรงแก้มสีชมพูด้วย เขาก็แจกทั้งหมด 1,500 ชิ้นเช่นกันจ้า และชิ้นที่ 3 นะคะพี่แป้งไม่รู้ว่ามันคือหน้าตาอะไรน้องๆใครดูบ้างคอมเมนต์บอกพี่แป้งหน่อยนะคะ เขาแจกเพียงแค่ 2,000 ชิ้นเท่านั้นตอนนี้เหลือ 1,600 ชิ้น ชิ้นสุดท้ายนะคะน้องๆจะเป็นตานะคะ ที่เป็นรูปหัวใจ 2 สีแบบนี้แจก 1,000 ชิ้น เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะน้องๆน่าจะรู้กันแล้วแหละว่าเป็น map อะไรเพราะพี่แป้งเคยสอนมาหลายชิ้นแล้ว การที่น้องจะได้ของฟรีนะคะใน map นี้คือการที่น้องเนี่ยจะต้องยืน AFK เอา point นั่นเองนะคะแล้วก็ยืนเอา win ซึ่งหน้าตาเนี่ยน้องสามารถเข้ามาจิ้มดูได้เลยนะคะ ว่าหน้าตาแต่ละอันเนี่ยใช้ win หรือใช้ point เท่าไหร่บ้าง อย่างอันนี้นะคะน้องๆใช้ 30 win นะคะคือการที่เราเนี่ยยืนครบ 30 นาทีโดยที่ไม่มีคนขยับเราก็จะได้ไปเลยค่ะ1 win และจริงๆนะคะน้องๆมันมีหน้าอื่นๆด้วยนะคะน้องๆสามารถมาดูได้นะคะว่าใช้เท่าไหร่และของชิ้นอื่นๆนะคะ ที่ยังอยู่ใน map นี้เนี่ยมันก็ยังไม่หมดนะคะน้องๆสามารถมายืน AFK ไว้ก็ได้นะปล่อยจอยแล้วก็เลือกเอานะคะน้องๆว่าอยากได้ชิ้นไหนบ้าง เพราะการเล่นยังไงมันก็เหมือนกันหากเรามี point เยอะหรือ win เยอะเนี่ยก็สามารถนำมาแลกของใน map นี้ได้ ซึ่งของแต่ละชิ้นเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยนะคะน้องๆแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะใช้ win เยอะไปหน่อยนั่นเอง ใครที่อยากได้ชิ้นไหนก็ลองมาแลกกันดูนะคะ อย่าลืมอย่างที่พี่แป้งบอก หากน้องๆนะคะไม่ขยับเลยนะคะ แล้วยืนครบ 30 นาทีนะคะน้องๆได้ 1 win พร้อมกับโบนัส point อีก 20,000 point นั่นเอง ใครที่อยากได้รีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ